นะโตโน่ มึงอาจจะห่วง อาจจะชะล่าใจอาจจะสบายใจว่าในประเทศไทยไม่มีใครจะเปิดเรื่องของมึง เพราะกลัวจะถูกดำเนินคดีแต่คืออันนี้ เนี่ย <laughs> เนี่ย หาข้อมูลมาเลยไปถาม ไปถามลูกพี่ตัวเองไป ว่าควรต้อง <laughs> ควรต้องกลัวบังแจ็คไหม <laughs> ข้อมูลไหนที่ในมือกูไม่ปลอดภัยไอ้ซัด พี่วีรพงษ์ใครมีอ่านแชทอะไรต่างๆนานาไหม มีใครเม้นอะไรไหมพี่วีรพงษ์ ขอตอบคนที่มีคำถาม
ก็มีแต่บอกเพราะเขาอยากให้บังอ่ะ เขาอยากให้บังอ่ะเปิดเรื่องโตโน่ เออเขาเขาบอกว่าเปิดเรื่องโตโน่แล้วก็คนที่ทำร้ายนะเอาเปรียบแตงโมนะส่วนใหญ่จะเป็นคำถามประมาณนี้ฮะ
ก็คืออย่างเช่นนะพี่วีรพงศ์มันก็มีทั้ง คลิปที่แตงโม อาจตอนโตโนเอากระเป๋าเดินทางของเขาไล่ออกจากบ้านตอนตีหนึ่งทะเลาะเรื่องอะไรกันผมไม่รู้ แต่มีคลิปสั้นๆที่แตงโมถ่าย แล้วมันมีคลิปที่แตงโมอัดเริ่มอัดคลิปและวางบนเตียงและคุยกับโตโน่แล้วก็อัด กัดขังอยู่ในรถอยู่ในนี่อยู่ในนู่นทำลายร่างกายจิตใจอะไรแบบต่างๆนั่นนะและแตงโมก็ย้ำว่าคือกูก็รักมึงเสื้อผ้าที่มึงชอบกูก็ซื้อให้อะไรต่างๆนานา แล้ว <laughs> มันมีโต๊ะ โต๊ะอยู่ในอพาร์ตเมนต์ที่แตงโมอยู่ แล้วมันมีการเรื่องการเล่นยากันไม่ใช่แค่กัญชานะเล่นยากันแต่ คือแตงโมสูบกัญชาทุกคนฟังนะแตงโมสูบกัญชามานานเพราะแตงโม สูบกัญชาเพราะแตงโมเป็นโรคซึมเศร้า anxiety ก็คือการสูบกัญชา มันทำให้เรา เย็นลง ไม่ผิด การสูบกัญชาเป็นสมุนไพรสำหรับคนที่เป็นโรคซึมเศร้านะ ผมบอกเลย ใน ประเทศไทยเนี่ยใครเป็นโรคซึมเศร้าสามารถจะแก้ปัญหาด้วย สูบกัญชาได้ไม่ต้องนะ ไม่ต้องคิดอะไรมากมันจะช่วยได้เยอะ ก็คือแตงโมสูบแต่เพราะอยากจะให้ตัวเองลดลงความ anxiety ตัวเองหรือ ความ ตื่นเต้นตัวเอง โรคซึมเศร้าตัวเองให้ลดลงก็เขาก็สูบ แต่โตโน่ คันจมูกบ่อยมากโตโน่เนี่ยคันจมูกบ่อยมากแต่โตโน่ ไอ้คันจมูกมึงกูเปิดเมื่อไหร่มึงคันตูดแน่ มีอะไรอีกไหมพี่พี่วีรพงศ์
ไม่มีนะส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องโตโน่ไอ้พวกที่เอาเปรียบแตงโมเนี่ยเป็นโตโน่นะฮะแล้วเขาบอกว่าเนี่ย ก็ให้กำลังใจเห็นบางนั่งซึมๆก็เขาก็ให้กำลังใจบางกันนะ
นั่งซึมอยู่อ่ะพี่คือจริงๆแล้วอ่ะ บางทีเราเป็นผู้ชายนะเราก็ใจแข็งแรงนะแต่ว่าบางครั้งเนี่ยเราพอเข้าไปอ่านแชทต่างๆนานาที่แตงโมอ้อนวอนคุยกับแม่คุยกับโตโน่ แล้ว คือสะเทือนใจที่สุดตรงไหนอะพี่คือสะเทือนใจตรงที่ มันรู้ ว่าแตงโมบอกมันไปแล้วว่ากูจะฆ่าตัวตายแล้วมึงไม่ทำอะไรแบบมึงรู้ทุกครั้งมึงรับรู้ทุกครั้งแม่มึงก็รับรู้แต่ไม่ห้ามไม่ไปปกป้องปล่อยให้เขาต้องทำร้ายตัวเองอ่ะ กินยาเบื่อหนูอะไรต่างๆนั่นนะก็ทำมาแล้ว ถ่ายรูปส่งไปให้มันน่ะ เอา เอาง่ายๆอ่ะ
ทุกทุกคนเขารับไม่ได้คือพอเขาได้ยินบางบอกว่ามีการไล่แตงโมออกจากบ้านด้วยเนี่ยทุกคนเขารับไม่ได้เรื่องตรงนี้
ใช่ ที่หนึ่ง เที่ยงคืนสามสิบสี่หรือเที่ยงคืนห้าสิบอันนี้จำไม่ได้เดี๋ยวเข้าไปดูในคลิปให้เวลากี่โมง ไล่ออกจากบ้านครับ ถึงหน้าประตูแล้วแม่บ้านอ่ะ ไอเด็กน้อยอ่ะแม่บ้านอ่ะต้องไปสอนมันว่าดึกแล้วมึงอย่าไล่เขาออกจากบ้านเป็นผู้หญิงตัวคนเดียวจะให้ไปไหน อาจจะหลายคนอาจจะมองนะสมมติหลังจากเนี้ยไลฟ์นี้อาจจะออกไปเนี่ยช่อง YouTube หนักข่าวอาจจะเอาไปลงนะอาจจะหลายคนจะมองว่าทำไมบางต้องมาเปิดเรื่องส่วนตัวผมไม่ได้จะมาเปิดเรื่องส่วนตัวผมอยากจะแก้ต่างให้กับแตงโม เพราะผู้ตายพูดไม่ได้แล้ว พี่วีรพงศ์คิดว่ายังไง
ครับมันไม่มีคนแก้ต่างให้แตงโมอีกอย่างอ่ะอีกอย่างอ่ะเขาไม่ผิดที่ผ่านมาคือแตงโมปกป้องคนผิดอยู่ปกป้องปกป้องแม้กระทั่งผิด แต่ตัวเองไม่เคยแก้ต่างให้แตงโมเลยจนกระทั่งแตงโมเสียชีวิตทุกวันนี้ก็ ทุกคนบางคนก็อาจจะมองว่าแตงโมยังไม่ดีอยู่
เออ คือเรื่องเนี้ยอยากจะแก้ให้ว่า อยากจะให้คนที่เคย เมื่อฟังสัมภาษณ์ของแตงโมและเคยไปด่าแตงโมเพราะอยากจะปกป้อง ดาราตัวเอง ไม่เป็นไรใครเล่นวันสงกรานต์อยู่ก็ไม่เป็นไรครับมากัน สองพัน กว่าคนแค่นี้ก็โอเคแล้วครับเดี๋ยวหลังจากสงกรานต์เนี่ยเสร็จแล้วเราก็จะเปิดประเด็นให้ เปิดประเด็นหนักๆให้อันนั้นพลาดไม่ได้นะผมจะทำคลิปลงให้นะว่าเปิดวันที่เท่าไหร่กี่โมงอะไรต่างๆนะนะเดี๋ยวลงให้ แต่ <coughs> คือหลังจากนั้นอาจจะเขาจะมองว่าผมเปิดเรื่องส่วนตัวทำไมผมอยากจะแก้ต่างให้แตงโมแค่นั้นนะ อยากจะให้รู้ว่าไอ้ดาราเราเนี่ย ที่เคยใส่ร้ายแตงโมและเคยพูดตอแหลไว้ และแตงโมต้องออกมายอมรับคนเดียวแล้วออกมายอมรับผิดคนเดียวโดยที่ทางทางที่ตัวเองถูกกระทำและไม่ได้ทำผิด แทนที่ดูแลผู้ชายแต่ละคนที่เข้ามาในชีวิตเรื่องเงินเรื่องทองเรื่อง ร่างกายจิตใจอะไรต่างๆนั้นนะดูแลหมดเนี่ย แม่งชิบหายเร็วทั้งนั้น ก็อยากให้เขาว่าใครเคยด่าแตงโมไว้ใครเคยพูดอะไรแรงๆกับแตงโมไว้ ไปขอขมาไปขอโทษ ไม่ต้องไปที่ไหนเลย แค่ขอขอโทษในใจตัวเองไว้เออไอแตงโม น้องพี่ ลูก ขอโทษนะที่เราเคยเข้าใจเธอผิดเราเคยด่าเธอ บางครั้งเนี่ยโลกโซเชียลเนี่ยคือคนที่ไม่ได้เข้มแข็งเหมือนพวกเรานะที่เราเหมือนแบบพวก ผมเรียกตัวเองว่าแบบพวกนักเลงจิกโกอะไรต่างๆนานาเหมือนแบบเนวัดดาวเสียโป้อะไรต่างๆนานา ไม่ได้มาแบบนี้ไม่ได้เข้มแข็งอะไรแบบนี้นะคนที่แบบเพิ่งมาเล่นโลกโซเชียลหรือว่าเป็นดาราและออกมาโดนโจมตีจากสังคมเนี่ยก็อาจจะทำให้คิดสั้นฆ่าตัวตายได้ครับมี บางครั้งเนี่ยผมบอกแล้วว่าบางทีเราจะไปด่าใครหรือจะไปเม้นไปลงทัวร์ใครเนี่ยเราต้องคิดก่อนไม่งั้นไม่ใช่ว่าผมว่าเปิดประเด็นใครแล้วต้องไป ลงทัวร์เขาไปด่าเขาเราต้องแบบคิดก่อนว่าให้เราไปทำแล้วเขาจะคิดสั้นหรือเปล่า เขาจะฆ่าตัวตายหรือเปล่าแตงโมก็ถูกกระทำแบบนี้ คนที่เคยด่าแตงโมเคยแบบอะไรกับแตงโมไว้อาจจะมีส่วนที่แตงโมก็ พยายามที่จะปิดชีพตัวเองรอบที่ห้า แต่ไม่ได้เป็นข่าว แต่ไม่ได้เป็นข่าวแค่นั้น ไม่ได้เป็นข่าวแค่นั้น แค่นี้แหละไม่ได้เป็นข่าวอ่ะ มีใครที่อยากจะมีคำถามอะไรก็ถามมาได้เลยครับยินดีตอบ
ทุกทุกคนถามบังได้นะถามถามบังแจ็คได้นะสงสัยเรื่องอะไรถามบังแจ็คได้นะเดี๋ยว บังแจ็คจะได้ตอบให้
บางทีผมว่าจะไม่ได้ไลฟ์แต่ผมก็นั่งห้องวีรพงษ์นะก็ติดตามเขาไว้ก็ได้ บางครั้งผมก็จะให้เขาเปิดประเด็นเขาก็เปิดประเด็นให้
เม้นต์นึงอ่ะบางที่ถามว่าเนี่ยไอ้โตโน่เลิกกับแตงโมเพราะว่าเรื่องโทรศัพท์มือถือใช่ไหม
เรื่องโทรศัพท์มือถืออะไร
ไม่ไม่ทราบเพราะเหมือนกันผมก็ไม่รู้เหมือนสาเหตุที่เลิกกัน
ลองอธิ โทรศัพท์อะไรเพราะว่า เท่าที่ผมเจอข้อมูลนะ เหมือนแตงโมก็อธิบายโตโมนะโตโนนะว่าคืออะไรยังไงบ้าง ดูแลเรื่องยังไงบ้างเรื่องโทรศัพท์เรื่องรถเนี่ย มีแชทคุยกัน ที่แตงโมเป็นคนผ่อนรถ
ถามว่าโตโน่ติดยาไหม
โตโน่ติดยาไหม คันจมูกบ่อยครับคันจมูกโตโน่คันจมูกบ่อย baby powder โตโน่เป็นคนที่ดีดี ดีดีชอบ baby oil แต่โตโน่ชอบ baby powder ครับ เออทำแสบกับคนอื่นไว้เวรกรรมมีจริงครับเมเวรกรรมมีจริงผมบอกแล้ว ผี <laughs> ผีแตงแตงโมเนี่ยผีแตงโมเนี่ยเฮียน ไม่ทิ้งไว้แค่ข้างหลังแค่นั้นนะครับ ไอสิ่งที่โตโน่ทำกับผู้หญิงหลายคนนะเขาบอกว่าเขาบอกว่าอะไร <laughs> เป็นการกระทำที่แบบปกติธุระ ใช่ไหมพี่วีรพงศ์
เขามองเป็นเรื่องปกติใช่ไหม
อืม
แต่สังคมก็น่าจะมองไม่ต่างจากคุณ
เดียวกับทนายตั้มปกติธุระ
เขาว่าเขาว่ามันไม่ปกตินะมันหลอน
<laughs> มันหลอนนะ
ข้างล่างบอกมันหลอนเออข้างล่างเขาบอกมันหลอน
คือจริงๆไอ้แซน ไอ้แซนน่ะคิดว่า มันจะ มันจะรอด แต่ มี แซนไม่รู้มีคนต่างชาติ อีกหลายคนน่ะ ค่อยจ้องดูมันเอาข้อมูลของมันมาให้ผมจากทั้งหมดอ่ะ ใคร ทุกคนอยากจะรู้ไหม <laughs> ไอ้แซนอะ <laughs> ไอ้แซนคิดว่าผมอะได้ข้อมูลเกี่ยวกับมันจากคนไทยอย่างเดียวไม่ใช่ครับ ไม่ใช่ครับ <laughs> เดี๋ยว ดูอ่ะดูก่อนว่ามันอะ ไอ้คนเนี้ย อยากจะเดี๋ยวอยากจะให้มัน <laughs> มันมาเพื่อนคนนี้ เอ่อเดี๋ยวให้มันมา
อ๋อเพื่อนบางคนนั้นน่ะเหรอ
อ่ะ เจอ <laughs> ผมอะ
ก็แต่เขาบอกว่าแต่เขาบอกว่าบางอ่ะบาง บางแบลข้อมูลมาดูหน่อยเรื่องที่บอกบางบอกว่านางไม่ได้ไปเรียนที่ออสเตรเลียนางบอกว่าแล้วจะมีด้อมนางมั้งที่บอกว่าเขาไปเชียงใหม่เขาไม่ได้ไปไหนอ่ะ
สายสืบสายสายสืบของผมอะ อยู่ที่เมืองไทยแล้วเขาไม่ได้เป็นคนไทย <laughs> คือเรื่องแบบนี้เราไม่จำเป็นต้องใช้คนไทย ไอ้แซนเอ้ยลูกโง่ไอ้สัตว์มึงคิดว่ามึงฉลาดคนเดียวเหรอฮะ <laughs>
แล้วแต่เขาชอบพูดดูถูกและด้อยค่าคนคนไทยด้วยกันมากนะเขาชอบพูดดูถูกและด้อยค่าคนอื่นมาก
เออ ก็นั่นแหละแต่เราก็บอกแล้วว่าไอ้แซนมึงนี่จริงๆไปแปลงเพศมาตั้งกี่รอบหกรอบอ่ะทั้งหมดอ่ะ หนุ่มสี่รอบ กี่สองรอบ ยังจะไม่ได้อีกโอ้ตาย
แปลงแปลงแล้วเหรอเนี่ยเดี๋ยวก่อนแปลงแล้วเหรอทำได้แค่นั้นเองอ่ะเออนั่นคือปรับสภาพสุดๆแล้วใช่ไหม
ทำได้แค่นั้นอ่ะ อันนั้นอ่ะสุดๆแล้ว
อ๋อ ทำไมเขาไม่ทำตาด้วยอะตาลักษณะตาทำไม่ได้อะลักษณะตา
อันนั้นทำได้
ทำเป็นตาสองชั้นสามชั้นได้ไหม
ทำไม่ได้
อ๋อ
มันจะทำได้ไง
ผมแล้วผมว่าแล้วมันเสียตรงมันเหลือทุกที่เดียวใช่ไหมบางที่ตาใช่ไหมครับเพราะว่าตามันยังทำไม่ได้ใช่ไหม
ตามันก็ มันก็พยายามทำแล้วนะแต่ตาเหลือกอยู่อยู่ดี
มันเป็นเพราะอะไรอะมันหยุดไม่ได้อะ
ไอแซนเนี่ยคือทุกคนนะ ผมไม่รู้นะแต่ละคนที่เข้ามาเป็นใครยังไงนะ มันพยายามที่จะเปิดข้อมูลเกี่ยวกับผมเนี่ยว่าผมทำนี่ทำนู่นแต่มันไม่รู้ว่าผมอะตอบ ประเด็นที่เขาเปิดอยู่มานานมากแล้ว เอาจริงๆ
คือคือคือผมจะบอกพี่ทุกคนอย่างนี้ว่าเขาจะเปิดอ่ะคือเขาจะไปเอามาจากเว็บสนุกนะฮะเว็บสนุกแล้วก็เว็บพันทิปอ่ะที่มันไปเขียนข่าวเอาเองอ่ะนะเรื่องเรื่องบังแจ็คกับน้องเนยแฟนพี่เก่งนะแล้วก็เรื่องที่ว่าบังแจ็คหลบเข้าเมืองจริงๆแล้วบังแจ็คไม่ได้หลบเข้าเมืองนะครับบังแจ็คเป็นครูที่ถูกต้องตามกฎหมายเนาะอัตราจ้างแล้วก็มีนายจ้างบังแจ็ค บังแจ็คกลับเป็นฝ่ายที่แบบโดนกระทำด้วยนะถูกอ่าผู้ผู้นายหน้าเขาเรียกว่านายหน้าหลอกโกงเงินด้วยนะ
พี่วีรพงษ์อะรายการไหนวะเกียร์ชัดๆของพี่บุ๋ม เข้าไปดูย้อนกลับไปดูพี่บุ๋มรายการพี่บุ๋มอะ
ใช่ใช่
เขาอะไปค้นประวัติผมมาสามถึงสี่รอบ แล้วเขาก็ดูมาว่าติดแบ็คลิสต์ไหมถูกออกไล่จากประเทศไหมหรือว่าเข้ามาในประเทศโดยผิดกฎมันไม่มี ไม่รู้ว่ามาจากไหน
อะไรนะเขาบอกคนคนหลบหนีเข้าเมืองอะไรนู่นนี่นั่นมั่วไปเรื่อยเลยวันนั้นผมผมเออมั่วพี่
คือมันถูกไล่ออกจากนิวซีแลนด์ไง <laughs> มันไปโดนถูกจับเรื่องยาเสพติดมันน่ะจับเรื่องอะไรรู้ไหม คือยาที่มันจับเนี่ย แต่ละประเทศเนี่ยยามันกฎหมายร้ายแรง แล้วที่นิวซีแลนด์เนี่ยไอ้เรื่องกัญชายาอะไรแบบนี้มันร้ายแรงยิ่งเป็นเด็กนักเรียนอายุสิบสี่ สิบสามเนี่ยจะมาทำแบบนี้มันร้ายแรงกว่าเดิมอีกมันก็ทำ บุหรี่กัญชาเล็กน้อยเนี่ยทำแบบม้วนหนึ่งอ่ะเอาไปขายให้กับ
อ๋อ
ราคาห้าเหรียญ ห้าเหรียญใครอยู่นิวซีแลนด์นะห้าเหรียญเท่าไหร่วะตีเงินไทยอ่ะ
ตอนนี้ ตอนนี้มันกี่บาทแล้วไม่รู้โอ้เอาไปขายก็คือคล้ายๆกับ อัดอัดแท่งอัดแท่งเหมือนกัญชาอัดแท่งใช่ไหม
อืม
เออขายของขายของแบบนั้นด้วยเหรอ
ไอจัดการจัดการไอไอไอช่องอันนี้ให้หน่อยพี่ไอ private video อะไร
ช่องไหนอ่ะ
ไอเหี้ยนี้มันมาบ่อยมาก
อ๋อ
มันอะไรยูทเข้ามามันจะแจกหนังโป๊ในไลฟ์กูทำไม เออ ไลฟ์กูเขามีสาระกันหมดทั้งนั้นอ่ะ อ่ะมีเห็นไหมเห็นไหมมีคนเริ่มกดรายงานแล้วไอ้เหี้ย
ควันควันบุหรี่ก็
ไม่รู้
ใครมีอะไรถามบางถามได้นะฮะถามได้เลยเกี่ยวกับเรื่องของคุณแตงโม
แต่ว่าพลาด พลาดของไอโตโน่เนี่ยเอ่อของสนายสงกรานต์กระแซนเนี่ยหลังหลังสงกรานต์ไม่ได้นะ ใครพลาดก็ตามนั้นแต่ว่าไลฟ์ผมจะเปิด เอ่อ วีรพงษ์เขารู้ว่าผมตอนเวลาเปิดเนี่ยและอีกหลายคนที่มาประจำเขารู้ว่าผมจะเปิดพร้อมหลักฐานนะ ผมจะไม่เปิดอะไรที่แบบพูดคำพูดอะไรต่างๆนานา แต่หลังจากไลฟ์นี้เสร็จแล้วผมก็จะเปิดเปิดแชทให้ เออ
คือจริงๆเวลาเขาจะเปิดบังจะเปิดข้อมูลนะทุกคนผมจะบอกบังเขาจะไปที่ร้านเอกสารนะฮะเขาจะไปปริ้นออกมาเลยเป็นเอกสารออกมาเลยคือเขาทำเป็นฉบับฉบับเป็นอัลบั้มออกมาเลยคือเขาจะพูดเรื่องนี้เขาก็จะเอาแต่เรื่องนี้มา แต่ไอคนที่แม่งพูดถึงเขาอ่ะผมยังไม่เคยเห็นมันเอาหลักฐานอะไรขึ้นมาพูดสักสักอย่างเลยนอกจากคำพูดเฉยๆ
เออพี่วีรพงษ์จะเปิดไลฟ์ไหมวันนี้
น่าจะช่วงเย็นๆนะครับช่วงประมาณห้าโมง
เปิดอะไรเกี่ยวกับอะไร
สมพงษ์
โอเคเสียอุบาท
เออ
โอเคได้
ตามสมพงษ์
คุณก็จะได้ติดตามไปฟังด้วย
เพราะว่ามันน่าสงสัยอะครับบางคืออาจารย์ปานที่เออคืออาจารย์ปานเทพตอนนี้ก็ไล่เลี้ยงใหม่หมดแล้วคือต้องต้องมาดูใหม่ทั้งหมดเลยเกี่ยวกับ
ว่าไงเราก็คุยกันหลังใหม่อ่ะโอ้เฮียแม่ง
ของไอ้
<laughs> ทำให้งานโง่เกสัต
<laughs> จะ เนี่ยมันสุดท้ายมันหาไปหามาก็ต้องจริงๆต้องขอบคุณโซเชียลเลยนะขอบคุณพี่ๆทุกทุกคนนะที่ให้ข้อมูลนะจริงๆแล้วถ้าไม่ได้ข้อมูลเนี่ยมันก็จะไม่โป๊ะแบบนี้หรอก
เออ โอเคเดี๋ยวหลังสงกรานต์เดี๋ยวเจอกันใหม่นะทุกคนนะครับ เออพี่วีรพงศ์จะไลฟ์ก็โอเคมาแล้วกันเดี๋ยวให้ทุกคนก็จะ
โอเค โอเคครับโอเค
ตามเข้าไปดูไลฟ์ต่อ
ครับผมครับผมขอบคุณมากครับ
โอเคได้ทุกคนเดี๋ยวหลังสงกรานต์เดี๋ยวผมจะลงคลิปให้ว่าผมจะเปิดวันไหนเดี๋ยวเปิดกันนะอีกรอบหนึ่งนะครับทุกคน สวัสดีครับทุกคนดูแลตัวเองด้วยอย่าเมาและขับนะ แล้วอย่าตีกันนะวัยรุ่นนะพวกมึงอะหยุดเถอะหยุดเถอะคุณเขาอยากจะมีความสุขปีใหม่พวกมึงก็ตีกันอยู่นั่นแหละอยากจะนักเลงอะจิโกไอสัตว์ โอเคนะทุกคนเดี๋ยวเจอกันนะครับสวัสดีครับขอบคุณ